ทำไมมาร์คถึงแนะนำให้ลูกค้าทำประกันสุขภาพเหมาจ่ายแบบรับผิดส่วนแรกมากกว่าเหมาจ่ายทุกบาทนะครับเดี๋ยวมาร์คก็เกริ่นให้ทุกคนดูเลยทุกคนดูเบี้ยประกันนะของตัวเหมาจ่ายสามล้านนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็ทำที่ทำประกันกับมาร์คเนาะก็ทำเหมาจ่ายสามล้านบาทนะครับโดยส่วนใหญ่ทุกคนเห็นเบี้ยประกันปะเบี้ยประกันแบบรับผิดส่วนแรกอ่ะเอออันนี้คือเป็นตัวอย่างของเพศหญิงอายุสามสิบห้าปีนะเบี้ยประกันเนี่ยแบบไม่รับผิดส่วนแรกก็คือเหมาจ่ายทุกบาทอ่ะเบี้ยประกันปีละสามหมื่นอ่ะตีไปเลขกลมๆเลยปีละสามหมื่นบาทในขณะที่เบี้ยประกันแบบรับผิดส่วนแรกอ่ะเออเบี้ยประกันปีนึงแค่หมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันบาทเองคำว่ารับผิดส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นรับรับผิดส่วนแรกก็คือสามหมื่นบาทต่อการเข้าพักรักษาตัวนะครับต่อการ admit ต่อครั้งเออนะครับรับผิดส่วนแรกของเหมาจ่ายสามล้านจะมีแค่สามหมื่นบาทนะครับหมายความว่าค่ารักษาสามหมื่นบาทแรกเราจะเป็นคนจ่ายเองก่อนแล้วค่ารักษาส่วนเกินที่เหลือบริษัทจะเป็นคนจ่ายแทนให้สมมติว่าเรารักษาตัวด้วยโรคมะเร็งนะครับสมมติว่ามีค่าผ่าตัดครั้งนั้นอ่ะสามแสนบาทนะครับสามหมื่นบาทแรกเราจะเป็นคนจ่ายค่ารักษาเองก่อนนะครับแล้วอีกสองแสนเจ็ดหมื่นบาทที่เหลือบริษัทจะเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้นะครับซึ่งถ้าเรามองดูแบบเป็นเป็นภาพแบบจัดๆแบบเนี้ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าเบี้ยประกันแบบรับผิดส่วนแรกอ่ะปีละหมื่นสามมันถูกกว่าเบี้ยประกันแบบเหมาจ่ายทุกบาทก็คือสามหมื่นนะครับถูกกว่าประมาณหมื่นเจ็ดแต่เราต้องจ่ายค่ารับผิดส่วนแรกอ่ะครั้งละสามหมื่นบาทเลยนะถ้าเราสามหมื่นบาทนะที่เป็นค่ารับผิดมารวมกับเบี้ยประกันหมื่นสามก็เท่ากับว่าเราต้องจ่ายเบี้ยไปทั้งหมดสี่สี่หมื่นสามพันบาทถูกปะมันก็แพงกว่าเหมาจ่ายทุกบาทเออนะครับเราจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่คุ้มถามว่าจริงไหมมันก็จริงแต่ถ้าเรามองระยะยาวจริงๆอ่ะมาร์คเชื่อว่ารับผิดส่วนแรกแม่งคุ้มกว่าประหยัดเงินกว่านะครับเดี๋ยวมาร์คจะเปิดเปิด Excel ให้ดูเลยนะครับทีเนี้ยสิ่งที่มาร์คอยากจะให้ดูก็คือตรงเบี้ยประกันนี่แหละนะครับเบี้ยประกันเนี่ยที่มาร์คให้ดูคือให้ดูเป็นแบบระยะยาวนะนะครับถ้าเรามองเป็นแบบปีต่อปีเนี่ยอย่างเช่นอายุสามสิบปีเบี้ยประกันแบบเหมาจ่ายทุกบาทเนี่ยเออนะครับตรงนี้นะครับปีละสองหมื่นแปดพันเองแต่ในขณะที่เบี้ยประกันแบบมีรับผิดส่วนแรกอ่ะเบี้ยประกันปีละหมื่นต่างกันประมาณหมื่นแปดถูกปะเออแต่ถ้าเรามารวมรับผิดส่วนแรกเท่ากับว่าเราต้องจ่ายเบี้ยประกันถ้าเรา admit นะในในในปีนั้นนะถ้าเรา admit หนึ่งครั้งนะครับเท่ากับว่าเราก็ต้องจ่ายเงินไปทั้งหมดสี่หมื่นบาทถูกปะเท่ากับว่าเราจ่ายแพงกว่าสองหมื่นแปดพันนะครับก็คือต่างกันประมาณหมื่นสองพันเออเราอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าเรามองปีต่อปีเนี่ยถ้าเรา admit ทุกปีนะครับเราอาจจะมองว่าการซื้อประกันแบบรับผิดส่วนแรกมันไม่คุ้มแต่สิ่งที่มาร์คอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูทีละมุมก่อนนะมุมแรกที่มาร์คจะให้ดูคือผลรวมของเบี้ยประกันระหว่างแบบเหมาจ่ายทุกบาทตรงนี้ก็คือช่องสีฟ้ากับผลรวมเบี้ยประกันของแบบรับผิดส่วนแรกก็คือช่องสีเขียวตรงนี้นะครับมาร์คจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับทีเนี้ยเบี้ยประกันนะครับรวมของเหมาจ่ายทุกบาทเนี่ยก็คือห้าล้านเก้าในขณะที่เบี้ยประกันรวมของรับผิดส่วนแรกอะรวมอยู่ทั้งหมดก็คือสี่ล้านห้าอ่ะหมายความว่าถ้าเราซื้อประกันแบบรับผิดส่วนแรกอะเราจะประหยัดเงินไปได้ทั้งหมดล้านสี่แสนอ่ะหนึ่งล้านสี่แสนบาทตรงนี้นะครับซึ่งในความเป็นจริงอ่ะทุกคนลองนึกสถิติการ admit ของตัวเองดูอ่าอย่างเช่นของมาร์คเนี่ยจากสถิติสถิติของตัวเองนะมาร์คเนี่ย admit รักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งครั้งในทุกๆสิบปีนะครับสมมติว่ามาร์คอายุสามสิบปีนะครับหมายความว่าในสถิติของมาร์คเนี่ยมาร์คมีโอกาสนอน admit ในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับทั้งชีวิตนะก็คือประมาณสมมติวางแผนตั้งแต่อายุสามสิบปีถึงเก้าสิบปีนะครับประมาณหกครั้งครั้งหมายความว่าค่ารับผิดส่วนแรกเนี่ยที่มาร์คต้องจ่ายก็คือต้องมาร์คต้องจ่ายสามหมื่นบาททั้งหมดหกครั้งก็คือแสนแปดทีเนี้ยพอมาร์คเอาแสนแปดเนี่ยที่เป็นค่ารับผิดส่วนแรกทั้งหมดที่มาร์คต้องนอนโรงพยาบาลทั้งชีวิตเนี่ยมาลบกับตัวหนึ่งล้านสี่แสนตรงเนี้ยที่เป็นส่วนต่างของเบี้ยประกันนะครับหมายความว่าถึงแม้ว่ามาร์คจะซื้อประกันสุขภาพแบบรับผิดส่วนแรกนะครับมาร์คก็ยังประหยัดเงินไปได้นะครับประมาณล้านสองอ่ะเออนะครับประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทถ้าเกิดว่ามาร์คไปซื้อประกันแบบประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายทุกบาทเนี้ยนะครับมาร์คต้องจ่ายเบี้ยประกันรวมห้าล้านเก้าเออจ่ายห้าล้านเก้าแต่มาร์ค admit แค่หกครั้งทั้งชีวิตถ้าเทียบกับมาร์คไปซื้อประกันสุขภาพแบบรับผิดส่วนแรกตรงเนี้ยเออสามหมื่นบาทต่อครั้งรับผิดส่วนแรกมาร์คจ่ายเบี้ยประกันทั้งชีวิตทั้งหมดสี่ล้านห้ารวมกับค่ารับผิดส่วนแรกไปแล้วอ่ะแสนแปดที่มาร์คจ่ายไปอ่ะมาร์คจะประหยัดเงินไปได้ประมาณล้านสองแสนบาทเลยอ่ะทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นไหมว่าทำไมมาร์คถึงบอกว่าซื้อประกันแบบรับผิดส่วนแรกคุ้มกว่าประหยัดเงินกว่าซื้อแบบเหมาจ่ายทุกบาท